สวัสดีเพื่อนๆชาว Black Clover Mobile ทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มี 2 ตัวละครใหม่เข้ามาเนาะก็คือวานเนซ่าเส้นด้ายแห่งโชคชะตานะครับแล้วก็โซล่ากระทิงดำนั่นเองนะครับผมก็เข้ามาทั้งในรูปแบบของตู้ rate up นะครับรวมถึงตู้อัญเชิญแบบ step up ด้วยนั่นเองเนาะซึ่งเพื่อนๆจะชอบคนไหนอยากเล่นทีมไหนเนี่ยก็สามารถสุ่มได้เลยนะครับชอบเล่นสายเขียวนะครับก็ไปวานเนซ่าเนาะหรือถ้าชอบเล่นสายสะท้อนสายสีฟ้าเนี่ยก็มาที่โซล่านั่นเองซึ่งส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างชอบโซล่านะครับวันนี้ก็เลยจะมาทำไกด์นะครับแนวทางในการปั้นโซล่าให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนั่นเองนะใครที่มีโซล่าแล้วนะครับอยากได้แนวทางนะว่าต้องใส่อุปกรณ์ยังไงนะครับ skill เป็นแบบไหนหรือว่าการจัดทีมเนี่ยจะยังไงได้บ้างนะครับผมก็เดี๋ยวมารอติดตามดูในคลิปนี้ได้เลยนะโอเคก่อนอื่นเลยเรามาดูที่ skill ของโซล่ากันก่อนนะครับว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างเนาะสำหรับ skill 1นะครับจะให้ผลกับดักสะท้อนกลับกับพันธมิตรที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดเป็นเวลา2 turn เนาะซึ่งกับดักสะท้อนกลับตรงนี้เนี่ยก็คือ buff นะครับทุกคน buff นี้เวลาที่มันส่งผลนะมันจะสกัดความเสียหายที่ได้รับ 20% เนาะแล้วก็สะท้อนกลับไปถึง 150% เลยนะครับและก็มีให้ผล debuff ลบ SP 1 แต้มกับศัตรูเมื่อเราได้รับความเสียหายด้วยนะและก็เมื่อเรามี buff คงกระพันนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่โดน damage อะไรก็ตามเนาะแต่ว่าเราจะยังสามารถสะท้อนกลับความเสียหายตรงนี้กลับไปให้กับศัตรูได้เหมือนเดิมนะสำหรับ skill ที่2นะครับจะมีโอกาส 60% ที่จะปิดกั้น debuff กับพันธมิตรเป็นเวลา1 turn นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเราอัพขึ้นไปถึงเลเวล5เนาะโอกาสตรงนี้ก็จะกลายเป็น 100% ทันทีนะครับและก็จะมี8 debuff ลด SP 1 แต้มกับศัตรูทั้งหมดด้วยนะครับผมและสุดท้ายนะครับจะให้ผล debuff ลดพลังโจมตีเวทกับศัตรูทั้งหมดอีก1 turn นะในส่วนของ skill ulti นะครับจะให้ผลกับดักสะท้อนกลับเลเวล3นะกับพันธมิตรทั้งหมดนะครับเป็นเวลา2 turn เนาะซึ่งเลเวล3เนี่ยจะสะท้อนกลับถึง 300% เลยนะครับก็ถือว่าแรงมากๆเลยนะแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อมานะครับจะมีโอกาส 60% นะครับที่จะให้ buff เพิ่มพลังป้องกันเลเวล5นะครับกับพันธมิตรทั้งหมดเนาะซึ่งเลเวล5เนี่ยจะเพิ่มพลังป้องกันถึง 245% เลยนะนั่นหมายความว่าถ้าเพื่อนๆเอาโซละเข้าไปเล่นกับแอสตาร่างปีศาจนะครับแล้วกดเปิด ulti เนาะแอสตาปีศาจจะได้พลังป้องกันเพิ่มขึ้น 245% เลยนะนั่นหมายความว่าแอสตาเนี่ยก็จะยิ่งโจมตีแรงขึ้นไปอีกนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆอัพขึ้นไปถึงเลเวล5นะครับโอกาสที่จะแปะ buff เพิ่มพลังป้องกันตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 100% นั่นเองและสุดท้ายนะครับก็จะให้ผล debuff ปลดอาวุธเลเวล3เนาะกับศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงที่สุด2 turn นะครับซึ่งปลดอาวุธตรงนี้เนี่ยก็จะลดความเสียหายที่ทำลง 34% นั่นเองนะในส่วนของ skill ผสานนะครับก็จะให้ผลล้างอมตะกับเป้าหมายที่เราเลือกนะครับอย่างเช่นตอนนี้อมตะที่ป่วนๆเลยนะก็คือทีมแดงเนาะอย่างเช่นน้องชามี่อย่างเงี้ยนะครับถ้าไม่อยากให้ชามี่มีอมตะนะครับก็สามารถใช้ผสานของโซละในการล้างอมตะตรงนี้ได้ด้วยนะแล้วทีนี้ในส่วนของ skill ติดตัวนะครับถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นทีมสายสีฟ้าทั้งหมดนะครับจะทำให้โซละเนี่ยได้ speed เพิ่มขึ้น15แต้มนะครับเมื่อเราเริ่มต่อสู้เนาะทีนี้ในเรื่องของการอัพดาวนะครับถ้าเกิดว่าเป็น2ดาวเนี่ยเวลาที่โซละนะครับมี buff กับดักสะท้อนกลับนะก็คือสมมติว่าเรากดเปิด skill 1อะไรประมาณนี้นะครับผมเราก็จะได้ buff กับดักสะท้อนกลับมาเนาะซึ่งถ้าเรามี buff กับดักสะท้อนกลับอันนี้นะครับเมื่อเริ่ม turn เราจะได้ buff อีกอันนึงมานะก็คือจะลดความเสียหายที่ได้รับได้ 30% เป็นเวลา1 turn เนาะแล้วก็ไม่ซ้อนทับกับ buff อื่นๆด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็จะทำให้โซล่าถึกขึ้นไปอีกนะครับทุกคนซึ่งความถึกเนี่ยค่อนข้างจำเป็นกับโซล่ามากๆเลยนะเพราะว่าโซล่าไม่ใช่สาย damage นะครับทุกคนจะเน้นไปที่การสะท้อนกลับเป็นหลักถ้าเราอยากจะให้เขาสะท้อนกลับได้บ่อยๆสะท้อนกลับได้นานๆหรือว่ากด buff กด ulti ให้เพื่อนได้นานๆเนี่ยแล้วก็ต้องมีพลังป้องกันหรือว่าพวกลดความเสียหายให้โซล่าเยอะๆเนาะเขาจะได้แบบว่ายืนอยู่บนสนามได้นานๆนะครับทุกคนถ้าโซล่าของเพื่อนๆไม่ใช่2ดาวแล้วเอามาเล่นเนี่ยอาจจะโดนโจมตีทีเดียวตายก็ได้นะครับยังไม่ทันได้เปิด buff สะท้อนกลับอะไรเลยนะครับโซล่าก็อาจจะออกจากสนามไปเลยก็ได้นะครับดังนั้นถ้าอยากจะเล่นโซล่านะครับทุกคนผมแนะนำนะว่าอย่างต่ำๆเนี่ยที่แบบพอใช้งานได้ก็ควรจะเป็น2ดาวขึ้นไปนะครับไม่งั้นเนี่ยจะยืนอยู่บนสนามได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่เนาะเขาจะตัวบางนะครับตายเร็วนะถ้าอยากให้เขาถึกขึ้นมาหน่อยนะครับก็ควรจะเป็น2ดาวเนาะแล้วทีนี้พอเป็น5ดาวนะครับผมก็จะได้ความสามารถเพิ่มขึ้นมานะก็คือถ้าเราเล่นเป็นสายสีฟ้าทั้งหมดจะให้ผลปิดกั้น buff กับศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงที่สุด1 turn เมื่อเริ่มต่อสู้นะครับตรงนี้หมายความว่ายังไงก็หมายความว่าฝั่งตรงข้ามที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดเนี่ยไม่ว่าเขาจะได้ buff อะไรนะครับจะเป็น buff เพิ่มพลังโจมตี buff เพิ่มเจาะเกราะ buff เพิ่มป้องกันอะไรต่างๆนานานะที่มันเป็น buff นะครับเขาจะถูกปิดกั้นทั้งหมดเลยนะถ้าเขาไม่มี buff เพิ่มโจมตีพวกนั้นเนี่ยเวลาที่เขาโจมตีมาเขาก็จะโจมตีเบาลงไปเนาะก็จะเพิ่มโอกาสรอดได้ค่อนข้างสูงนะครับทุกคนซึ่งจากความสามารถทั้งหมดที่เราอ่านมาเมื่อกี้นะครับทุกคนถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเล่นโซละเนาะก็แนะนำขั้นต่ำคือ2ดาวขึ้นไปนะถึงจะน่าเล่นนะทีนี้ย้อนกลับมาที่ skill 1กันสักหน่อยนะครับเมื่อกี้เนี่ยผมลืมพูดไปนะก็คือในเรื่องของเอฟเฟกต์คงกระพันนะครับทุกคนซึ่งเอฟเฟกต์คงกระพันเนี่ยตอนนี้เท่าที่ผมอ่านเจอนะครับก็จะมีอยู่3ตัวด้วยกันนะที่สามารถให้เอฟเฟกต์คงกระพันได้นะครับคนแรกก็คือวาเนซ่าด้ายแห่งโชคชะตานะครับผมสำหรับ ulti ของวาเนซ่าเนี่ยเขาจะแปะ buff คงกระพันให้กับพันธมิตรได้นะครับนั่นหมายความว่าถ้าเพื่อนๆเอาวาเนซ่าไปเล่นในทีมเดียวกันกับโซละเนาะก็ใช้ ulti ของวาเนซ่านะครับแปะคงกระพันให้กับโซละนะครับแล้วพอโซละเปิด skill สะท้อนกลับเนี่ยเวลาที่โดนโจมตีมานอกจากเลือดเราจะไม่ลดแล้วเรายังสามารถสะท้อน damage กลับไปแบบเต็มๆได้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็น combo ที่เล่นได้นะครับแต่มันยากตรงที่เราต้องสุ่มทั้งวาเนซ่าแล้วก็โซละไงแล้วบังเอิญว่าตู้เนี่ยมันก็ดันแยกตู้อีกต่างหากนะครับตรงนี้ก็ให้เป็นเรื่องของคนที่ดวงดีหรือว่าคนที่มีงบเยอะๆเขาเล่นกันไปนะครับถ้าแบบว่าเป็นเราๆที่ต้องดองเพชรเผื่อตัวนั้นตัวนี้ด้วยเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างยากนะครับที่จะเล่นทั้งวาเนซ่าแล้วก็โซละในตอนนี้นะครับแต่ในอนาคตเนี่ยทั้ง2คนนี้เขาจะเข้าในตู้ถาวรอยู่นะครับเวลาที่เราหลุด rate มาเนี่ยเราก็อาจจะได้ตัวละครพวกนี้มาเล่นนะครับอันนี้ก็อาจจะสามารถเล่นได้นะในอนาคตนะครับทีนี้ตัวที่2นะครับที่มี buff คงกระพันเหมือนกันก็คือมิโมซ่างานเต้นรำนะครับทุกคนแต่เงื่อนไขของเขาก็คือจะต้องเล่นเป็นทีมสีเขียวทั้งหมดเนาะซึ่งใช้ไม่ได้กับโซล่าอยู่แล้วนะครับและคนสุดท้ายก็คือเกลเดอร์ปอยช็อตนะครับคนนี้เนี่ย skill ulti ก็สามารถแปะ buff คงกระพันให้เพื่อนได้เหมือนกันนะแต่ว่าจะแปะให้เฉพาะคนที่มีพลังชีวิตต่ำที่สุดนั่นเองเนาะซึ่งมันจะค่อนข้างเล่นยากนิดนึงนะครับผมแล้วนอกจากนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าจะมีตัวไหนที่ให้ buff คงกระพันเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้อ่าน skill หมดครบทุกตัวเนาะถ้าเพื่อนๆรู้จักตัวไหนที่ให้ buff แบบนี้ได้เหมือนกันเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้เนาะก็จะได้แบบอัปเดตข้อมูลกันนะครับทุกคนทีนี้มาดูการ์ดประจำตัวของโซล่าบ้างนะครับผมสำหรับการ์ดประจำตัวเนี่ยค่อนข้างเป็นประโยชน์นะคือจะเล่นโซล่าได้ง่ายขึ้นม มากๆนะครับแต่ถึงจะไม่มีก็ไม่เป็นไรเช่นกันนะซึ่งการ์ดใบนี้นะครับหลังจากที่เรากดใช้ skill 2เนี่ยเราจะสามารถแจก buff สะท้อนกลับเลเวล2ให้กับพันธมิตรทั้งหมดได้เป็นเวลา1 turn นะครับจากเดิมที่มีแค่ skill 1แล้วก็ ulti เนาะที่แปะ buff สะท้อนกลับได้นะครับถ้าเราใส่การ์ดนี้เข้าไป skill 2ก็จะแปะได้เช่นกันนะครับแล้วในส่วนของ skill ติดตัวนะครับจะมีโอกาส 40% ที่จะได้ buff เพิ่มพลังป้องกัน 20% นะครับกับพันธมิตรทั้งหมด2 turn เมื่อโดนสาย Attacker โจมตีนะครับซึ่งความสามารถติดตัวตรงนี้เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างใช้งานยากนิดนึงนะช่วงนี้เนี่ยคนเขาเล่นเป็นสาย Defender ซะส่วนใหญ่นะครับอย่างเช่นแอสตาปีศาจหรือว่าเมริโอนาอย่างเงี้ยเขาไม่ใช่สาย Attacker เนาะเขาเป็นสายแท้งซึ่งถ้าสายแท้งโจมตีมาความสามารถตรงนี้ก็จะไม่มีผลอะไรนะครับเราก็จะไม่ได้ buff เพิ่มพลังตรงนี้เลยนะครับนั่นหมายความว่าในหลายๆสถานการณ์เนี่ยการ์ดใบนี้มันใช้ประโยชน์ได้แค่เพิ่มกับดักสะท้อนกลับเลเวล2แค่นั้นนะครับแต่ว่าความสามารถติดตัวเนี่ยเราสามารถใช้ได้แค่บางสถานการณ์เท่านั้นเนาะและก็ไอเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับสามารถเพิ่มได้ด้วยการอัพดาวนะครับแต่เราต้องอัพขึ้นไปถึง5ดาวเลยนะครับโอกาสมันถึงจะเป็น 100% เนาะนั่นหมายความว่าถ้าอยากจะเล่นการ์ดใบนี้จริงๆแล้วก็ให้มันมีประโยชน์จริงๆเนี่ยมันก็ต้องเป็น5ดาวนะครับทุกคนซึ่งมันค่อนข้างเปลืองมากจนเกินไปนะกับการทำการ์ดใบนี้5ดาวแต่ว่าไม่ค่อยคุ้มกันเนาะกับเงินหรือว่าเพชรที่เราเสียไปในการทำ5ดาวนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มีการ์ดประจำตัวนะครับเราสามารถใช้การ์ดใบไหนแทนได้บ้างเนาะซึ่งผมบอกตรงๆเลยว่าโซล่าเนี่ยเป็นตัวที่ใช้การ์ดได้หลากหลายมากๆเลยนะอยู่ที่ว่าเรามีการ์ดอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นถ้าเพื่อนๆอยากจะให้เขายืนนานๆหน่อยนะครับผมก็ใช้เป็นการ์ดแสงจันทร์ด้วยเนาะก็เพิ่มพลังป้องกัน 80% นะครับผมแล้วนอกจากการ์ดแสงจันทร์แล้วนะครับผมก็ใช้เป็นการ์ดเขียวที่ผมใช้ตอนนี้ก็ได้นะการ์ดใบนี้นะครับจะปิดกั้นสถานะผิดปกติได้เนาะ1 turn นะครับของแต่ละ wave นะครับแล้วก็ heal ได้ด้วยถ้าเกิดว่าได้รับผลของสถานะผิดปกตินะครับหรือจะใช้เป็นการ์ดแสงสว่างก็ได้อันนี้เนี่ยก็จะปิดกั้นความเสียหายต่อเนื่องได้1 turn เมื่อเริ่มต้น wave เนาะและก็มีโอกาสอีก 10% ที่จะปิดกั้นได้2 turn นะครับทุกคนซึ่งอันนี้ก็เอาไปกันพวกสายเผาไหม้เนาะปิดกั้น debuff ความเสียหายต่อเนื่องนะครับก็ค่อนข้างดีเลยหรือถ้าเพื่อนๆไม่อยากโดนยูโนใบนะครับก็ใช้การ์ดพายุขาวก็ได้เนาะการ์ดใบนี้นะครับมีโอกาส 40% ที่จะล้างสถานะใบแล้วก็ใบอย่างสมบูรณ์ออกเมื่อเริ่ม turn นั่นเองนะครับก็มีประโยชน์นะเวลาไปเจอสายใบนะก็สามารถใช้ได้นะครับหรือจะใช้เป็นการ์ดประจำตัวของตัวละครอื่นก็ได้อย่างเช่นของโนเอลฮาโลวีนนะครับซึ่งการ์ดใบนี้เนี่ย skill ติดตัวเนี่ยเมื่อเราได้รับความเสียหายจะมีโอกาส 36% ที่จะให้ผล debuff ลบ SP 1 แต้มกับศัตรูทั้งหมดนะครับหมายความว่าเราสามารถนำการ์ดใบนี้มา combo กับ skill ที่ 2 ได้นะที่เราสามารถแปะ debuff ลด SP 1 แต้มกับศัตรูทั้งหมดได้เช่นกันนะครับพอเอามา combo กันเนี่ยจากเดิมที่เป็นลด 1 แต้มเนาะก็จะมีโอกาสลดได้ 2 แต้มเลยนะทุกคนถ้าเกิดว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันติดนะศัตรูก็โดนไปเลยทุกตัวละครนะครับโดนลด SP ไป 2 แต้มนะครับก็ใช้งานได้นะครับผมหรือจะเป็นการ์ด SR นะครับอย่างเช่นศิลาใบอันเนี้ยถ้าเราอัพขึ้นไป 5 ดาวเนาะก็จะเพิ่มพลังป้องกันถึง 50% เลยนะแล้วก็ความอดทนอีก 10% นะครับการ์ดใบนี้ก็จะทำให้โซล่ายืนได้นานมากขึ้นนะก็ใช้ได้นะครับรวมถึงการ์ดอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะทุกคนคือแบบโซล่าเอาไปใส่กับการ์ดใบไหนก็อร่อยนะแทบจะใส่ได้ทุกการ์ดเลยมันมีประโยชน์กับโซล่าทั้งนั้นนะครับผมแล้วทีนี้ในส่วนของการอัพ skill นะครับก็แนะนำว่าอัพ skill ulti ขึ้นไปก่อนเลยเนาะให้มันเป็นเลเวล5นะครับเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสในการเพิ่มพลังป้องกัน 100%นะครับก็เอาไป combo กับแอสตาได้นะ แล้วก็ค่อยมาตามต่อด้วย skill ที่2นะครับเพื่อทำให้ปิดกั้น debuff เนี่ยมันเป็น 100%นั่นเอง ส่วนที่เหลือนะครับอยากจะเอามาอัพ skill 1เพิ่มเติมก็ได้เนาะหรือว่าอยากจะอัพ skill ผสานเพิ่มเติมก็ได้นะครับทีนี้มาดูในส่วนของอุปกรณ์กันบ้างนะครับถ้าเกิดว่าเอาเป็นเซตยอดนิยมนะที่คนฮิตเล่นกันเลยนะครับก็จะเป็นเซต speed ติดดาว 4 ชิ้นเนาะที่ต้องใส่เป็นเซตนี้นะครับเพราะว่าโซล่าเนี่ยเราต้องเปิดก่อนนะครับเพื่อที่จะได้เปิดใช้ skill สะท้อนกลับก่อนฝั่งตรงข้ามนะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยบางทีเร็วไปก็ไม่ดีนะครับทุกคนฉะนั้นก็จะมีเซตอื่นๆอีกที่หลายๆคนก็เล่นกันนะคือจริงๆแล้วโซล่าเนี่ยเราแค่เอาไปแปะ buff เพิ่มพลังป้องกันไม่ก็แบบว่าเพิ่มสะท้อนกลับอะไรประมาณนั้นเฉยๆนะครับแปะเสร็จก็คือไม่มีประโยชน์อะไรต่อแล้วนะดังนั้นเพื่อนๆก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใส่เป็นเซต speed ก็ได้นะครับไปใส่เป็นเซตพวกเพิ่มป้องกันหรือว่าเพิ่มเลือดติดดาวอะไรแบบนั้นก็ได้นะเพื่อที่จะให้เขายืนอยู่บนสนามได้นานๆแล้วก็คอยแปะ buff กดใช้ skill ให้กับเพื่อนร่วมทีมประมาณนั้นนะครับผมแล้วทีนี้อีก2ชิ้นที่เหลือนะครับอันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆเลยว่าอยากจะเล่นแบบไหนเนาะจะใส่เป็นเซตเพิ่มพลังป้องกันติดดาวก็ได้นะครับถ้าไม่เล่นเป็นเซตป้องกันติดดาวเพื่อนๆไปเล่นเป็นเซตเลือดติดดาวก็ได้นะครับหรือเพื่อนๆจะไปใส่เป็นเซตคำนึงถึงโทมานัสก็ได้นะทุกคนอันนี้ก็ใส่2ชิ้นเนาะเวลาที่เราได้รับความเสียหายเนี่ยถ้ามีผลของโต้กลับอยู่นะครับเราจะได้ buff ลดความเสียหายที่ได้รับ 15% 1 turn นะแล้วมันก็ไม่ได้ซ้อนทับกันด้วยนะครับหรือจะเล่นเป็นอีกเซตหนึ่งก็ได้นะครับก็คือเซต item หรูหราของเศรษฐีนะเซตนี้นะครับที่2ชิ้นเนี่ยจะ buff เพิ่มความเร็ว 10%นะครับ1 turn นะเมื่อเรากดใช้ skill พิเศษเนาะซึ่งอย่างที่ผมได้บอกไปว่าโซล่าเนี่ยเราต้องกดใช้ ulti เปิดก่อนเพื่อนอยู่แล้วดังนั้นถ้าเรากด ulti แล้วแล้วอยากให้โซล่าเร็วขึ้นไปอีกเนี่ยเราก็ใช้เป็นเซตนี้ในอีก2ชิ้นที่เหลือก็ได้นะครับผมโอเคแล้วทีนี้ในส่วนของการหา option นะครับเพื่อนๆก็เน้นไปที่ HP แบบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับค่า def แบบเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะและก็ cri res แบบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับที่เหลือเนี่ยเพื่อนๆก็เลือกได้ตามสไตล์ที่เพื่อนๆเล่นได้เลยนะแล้วก็เครื่องประดับเนี่ยผมก็จะใส่เป็นค่า def ไปก่อนนะครับทุกคนสำหรับตอนนี้เนาะเนี่ยก็ใส่เป็นพวกสร้อยเพิ่ม def อะไรประมาณนี้นะทุกคนเขาก็จะยืนได้นิดนึงนะเพราะว่าของผมยังมีไม่เยอะนะครับโอเคแล้วทีนี้มาดูในส่วนของการจัดทีมกันบ้างนะครับว่าโซล่าสามารถไปสายไหนได้บ้างเนาะอันนี้คือทีมมาตรฐานแล้วกันนะครับผมเพราะว่าการจัดทีมจริงๆแล้วโซล่าไปได้แทบจะทุกทีมเลยนะคือเขาเล่นได้หลายทีมมากๆนะครับแทบจะไม่มีจำกัดเลยเนาะดังนั้นก็เลยจะขอแนะนำแค่ทีมยอดนิยมหรือว่าทีมพื้นฐานทีมมาตรฐานนะครับที่คนส่วนใหญ่เขาเล่นกันนะทีมแรกนะครับที่เขาเล่นกันตอนนี้นะครับผมก็จะมีแอสตาปีศาจราชินีแม่มดชาลอตและก็โซล่าเนาะซึ่งปัจจุบันนี้ผมก็เล่นทีมนี้เป็นหลักนะครับเพราะว่ามันเล่นง่ายนะเวลาที่เราเริ่ม turn มาแล้วเนี่ยเราเปิด ulti โซล่าก่อนเลยนะทุกคนเพื่อเพิ่มพลังป้องกันให้แอสตาเนาะจากนั้นราชินีแม่มดนะครับก็กด ulti เพื่อลดเลือดแอสตาให้เข้าร่างปีศาจนะครับจากนั้นแอสตาเนี่ยก็ใช้ skill 2ปั่นไปเลยทีเดียวนะครับรับรองว่าแรงแน่นอนนะครับทุกคนถ้าทำของมาดีเนี่ยปาดทีเดียวก็ตายแล้วนะครับส่วนอีกตัวละครหนึ่งนะครับที่เป็นชาลอตเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ชาลอตร่างนี้ก็ได้นะครับถ้าความเร็วของเพื่อนๆมันไม่มากพอเนาะเพื่อนๆอาจจะเลือกเป็นตัวอื่นที่เพิ่มความเร็วให้ทีมก็ได้อย่างเช่นฟินลันนะครับทุกคนนะแล้วก็จะเอาฟินลันเนาะมาเพิ่ม speed ให้กับทุกคนในทีมเนาะเพื่อเร่งความเร็วขึ้นมาหน่อยเราก็อาจจะได้เปิดก่อนประมาณนั้นนะครับแบบนี้ก็เล่นได้นะหรือจะเล่นเป็นตัวละครอื่นนะครับอย่างเช่นในอนาคตนะครับก็จะมีโนเอลชุดนักเรียนเนาะซึ่งตัวนั้นเนี่ยจะค่อนข้างเทพมากๆเลยนะครับก็เอามาเข้าทีมแทนฟินลันได้เหมือนกันนะครับผม แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเล่นเป็นทีมฟ้าล้วนล่ะจะได้ใช้ความสามารถของโซระได้อย่างเต็มที่นะครับทีมแรกเลยนะครับก็จะเป็นทีมที่ตัวละครที่เรามีในตอนนี้นะครับอย่างแรกเลยก็คือใช้เป็นจูเลียตนะครับผมเป็นตัว damage เนาะแต่ว่าจูเลียตเนี่ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าถ้าฝั่งตรงข้ามมีโซล่าเหมือนกันจูเลียตเขาเป็นสาย attacker เนาะก็โดนไปเลยปิดกั้น debuff นะครับผมก็ไม่ค่อยดี ถ้าจะเอามาเล่นเพื่อให้สมกับเป็นทีมฟ้าจริงๆเนี่ยก็ใช้เป็นลักซีซั่นน่าจะดีกว่านะครับซึ่งผมไม่มีเนาะก็เลยใช้ตัวนี้แทนไปก่อนนะครับทุกคนในส่วนของวิลเลียมเนี่ยไม่ใช่วิลเลียมคนนี้นะครับแต่ว่าจะเป็นวิลเลียมงานเต้นรำนะครับทุกคนซึ่งผมก็ไม่มีอีกเหมือนกันนะก็เลยใช้เป็นตัวนี้แทนไปก่อนเนาะก็ใช้เป็นลักซีซั่นนะครับวิลเลียมงานเต้นรำแล้วก็ใช้เป็นชาลอตคุณครูนะครับเอามาแปะโต้กลับนะแล้วก็เล่นคู่กันกับโซล่านั่นเองเนาะก็จะเป็นทีมสีฟ้าล้วนนะครับที่เป็นสายโต้กลับนะก็เล่นประมาณนี้ก็ได้ แต่สำหรับทีมสีฟ้าในอนาคตนะครับผมที่ยังไม่สามารถเล่นได้ในตอนนี้นะก็คือ1แหละเพื่อนๆก็ใช้เป็นลักเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ใช้เป็นวิลเลียมงานเต้นรำเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าเราจะเปลี่ยนนะครับจากชาลอตฟ้าเนี่ยจะเปลี่ยนไปใช้เป็นโนเอลชุดนักเรียนนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้โนเอลยังไม่เข้าเนาะก็รอในอนาคตได้นะครับพอโนเอลมาเนี่ยเราก็เอาโนเอลชุดนักเรียนมาใส่แทนนะครับแล้วก็เล่นกับโซละนั่นเองเนาะก็จะกลายเป็นทีมฟ้าล้วนที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เป็นทีมยอดฮิตเลยที่เขาจะเล่นกันนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้อยู่แน่นานนะครับทุกคนเพราะว่ายังไงซะสุดท้ายแล้วเขาก็ไปฮิตทีมแดงอยู่ดีนะเพียงแต่ว่าถ้าอยากเล่นนะครับก็สามารถเล่นประมาณนี้ได้นะแล้วนอกเหนือจากนี้เนี่ยเขาก็จะเล่นเป็นสายผสมกันนะครับอย่างเช่นเมริโอนาบวกกับวานิซ่าได้แห่งโชคชะตานะครับแล้วก็ใส่น้องชามี่เข้ามาฮิลด้วยนะโซล่าจะได้ยืนอยู่นานๆนะครับหรือจะเปลี่ยนเอาเป็นชามี่ฮาลาวินเอามาเล่นเป็นสายเผาอะไรแบบนั้นก็ยังได้เลยนะทุกคนหรือจะใช้เป็นยูโนะพูดแบบนี้ก็ยังเล่นได้อีกเหมือนกันเนาะคือโซล่านี่คือเข้าไปได้กับหลายทีมมากๆเลยนะอันนี้ก็จะเป็นทีมตัวอย่างเบื้องต้นนะครับที่คนส่วนใหญ่เขาเล่นกันเนาะนอกเหนือจากนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ไปปรับเปลี่ยนนะครับผมเล่นตามสไตล์ของตัวเองได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอลองเอาทีมนี้มา test ให้เพื่อนๆดูสักรอบนึงแล้วกันนะครับผมซึ่งพอเราเปิด turn มาเนี่ยเราก็กดใช้ ulti buff speed ไปเลยเนาะ ฝั่งตรงข้ามนะครับชาลอตนี่เร็วปกติอยู่แล้วนะเขาก็จะได้ buff ลดความเสียหายไปทีนึงแล้วมาถึง turn ของโซละนะครับเราก็กดใช้ ulti เพื่อเพิ่มพลังป้องกันให้กับแอสตาไปเลยนะครับแอสตาของเราจะได้ปาดได้แรงๆนะครับมาถึง turn ของราชินีแม่มดนะครับก็ ulti ไปเลยเนาะให้แอสตาเข้าสู่สถานะ anti-magic นะครับทุกคนแล้วมาถึง turn ของแอสตานะครับตอนนี้เนี่ย buff ของแอสตานี่จัดหนักจัดเต็มเลยนะก็จะมี buff เพิ่มพลังป้องกัน 245% เห็นไหมครับเพิ่มขึ้นมาแทบจะเท่านึงเลยนะคือแบบแรงมากๆนะฮะทุกคนจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ ulti หรือว่าจะใช้ skill หมุนไปก็ตามสะดวกเนาะซึ่งอันนี้ผมก็ skill 2กวาดไปเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับถ้าเพื่อนๆทำของมาดีพอเนี่ยปาดทีเดียวรับรองว่าตายหมดตีแน่นอนนะครับรับประกันได้เลยนะโอเคแล้วก็ดูที่สะท้อนกลับด้วยนะทุกคนเวลาที่เขาโจมตีใส่ทีมเราเนาะเห็นไหมเขาก็จะโดนสะท้อนกลับด้วยนะก็อยู่ที่ความแรงนะครับของแต่ละตัวนะครับที่เราปั้นมานี่นะครับแอสตาเขาดูนะฮะแอสตาเขาปาดแอสตาเรานะครับแต่ว่าแอสตาเขาตายแทนนะครับทุกคนโอเคทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับไกด์ในการปั้นโซละเนาะเพื่อนๆก็สามารถดูเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้งานได้นะไม่จำเป็นต้องเชื่อผมทั้งหมดก็ได้นะครับหลายๆอย่างหลายๆส่วนเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถนำไปปรับใช้เข้ากับ ID ของตัวเองได้นะครับทุกคนเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเรา สามารถเล่นได้หลายแนวหลายสไตล์อยู่แล้วนะครับมันไม่ได้มีขีดจำกัดเนาะเราเลือกทางเลือกที่ดีที่สุดให้เข้ากับ ID หรือว่าสไตล์การเล่นของตัวเองเนี่ยจะดีที่สุดนะครับทุกคนหรือถ้าเพื่อนๆไม่ชอบโซล่าเนี่ยก็ไปสุ่มเป็นวาเนซ่าได้แห่งโชคชะตามาใช้งานแทนก็ได้นะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวไหนนะ2ตัวนี้ก็มีประโยชน์ทางนั้นเลยนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ด้วยกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ